โคตรสวยนะครับ แล้วราคานะครับ ผมต่อให้แล้วนะครับ <laughs> ใครที่โทรเข้ามาถามผมนะผมต่อให้แล้วนะครับ เหลือเก้าถ้วนนะครับ เพราะว่าวันที่มารีวิววันแรกนะครับ เก้าสิบเก้า ที่เจ้าของเปิดไว้นะครับ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ ตอนนี้นะเก้าถ้วนๆนะครับ เก้าหมื่นถ้วนๆย้ำนะครับว่า เก้าหมื่นถ้วนๆนะ ดราก้อนอายคันนี้
ผมว่าคันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ใกล้เคียงคำว่าแบบเดิมโรงงานมากๆเลยครับ บูชเกียร์แน่นตึ๊บเลยนะ แอร์เย็นช่วงล่างตึงนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จากการที่ขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกคลัตช์เกียร์นะครับ อัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์นะครับ ก็ปกติพร้อมใช้หมดเลย
แล้วดูภายในดิฮะ อ่ะ ถอยมาห่างๆนี่ดูนะครับ เบาะนี่คือสวยจัด ดูนะครับ นี่คือเบาะเดิมโรงงานนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ด้านหลัง พามาดูอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Isuzu Dragon Eye นะครับ คันนี้เป็น เอส แอล เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ปี ศูนย์สอง นะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมไปเป็น ตัว D-Max นะครับ นี่ครับเป็นหนึ่งคันนะครับ ที่มีแฟนเพจสอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคันเนี้ยโคตรสวยนะครับ แล้วราคานะครับ ผมต่อให้แล้วนะครับ <laughs> ใครที่โทรเข้ามาถามผมนะผมต่อให้แล้วนะครับ เหลือเก้าถ้วนนะครับ เพราะว่าวันที่มารีวิววันแรกนะครับ เก้าสิบเก้า ที่เจ้าของเปิดไว้นะครับ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ ตอนนี้นะเก้าถ้วนๆนะครับ เก้าหมื่นถ้วนๆย้ำนะครับว่า เก้าหมื่นถ้วนๆนะ ดราก้อนอายคันนี้ แล้วคุณดูสิครับ สีนี่คือ อือหือ นะ ฟังจากเสียงนะครับ ดูสิครับ โอ้โห นะ บางจัดเลยอะ โอ้โห ดูสิครับ โคตรเดิมนะครับ ดราก้อนอายคันนี้ ภาษีหกเก้านะครับคันนี้ คือ จะบอกไงดี คือซื้อไปไม่ต้องไปเก็บไปทำใดๆอะไรยังไงเลยนะฮะนี่ครับ แล้วก็มีแม็กยาง แบบนี้นะฮะ ช่วงล่าง โอ้โห ดูสิ บอกเลยนะ คืออันนี้มันมีความใกล้เคียง เอ่อเขาเรียกอะไร ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันผมให้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมโรงงานนะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ารถปีขนาดนี้เนี่ย รักษาให้ได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ว่าเก่งแล้ว อันนี้ผมว่ามี แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับดราก้อนอายคันนี้นะ ทุกคนดูดิครับ เป็นไง โอ้โห พลาสติกบังลมนี่อยู่ครบอ่ะ <laughs> แม็กยาง ดูสิครับ แม่ ช่วงล่างสวยด้วยนะครับแอบดูนิดนึงนะครับ ช่วงล่าง นี่ครับ เป็นไงฮะ โอ้โห นะ ที่สำคัญนะครับ มีแม็กไลเนอร์ด้วย
<laughs> ชอบตรงนี้แหละคือเวลาไปหาซื้อได้ไปหาซื้อยากมากนะครับถ้าเป็นรถเก่าๆนะครับปีลึกๆเนี่ยจะไม่ค่อยเจอแม็กไลเนอร์แล้วนะครับโอ้โหแล้วดู เป็นไง คือต้องบอกว่าไม่แย่อุ้ยแต่แอบมีอ่าผุนิดๆนะครับฝาท้ายนี่นะครับแอบมีผุนะฝาท้ายมีผุนะแต่จะหาว่าไม่บอกนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนนะครับคือต้องบอกว่าตัวรถภายนอกสวยจริงนะครับ ได้บางเดิมดีจริงๆนะคันนี้ดูดิ นะครับบางเดิมมากๆนะครับภายในก็สวยนะเดี๋ยวดูก่อนอ่ะนี่ คือ เอส แอล เอ็กซ์ ไฟฟ้านะครับจัดว่าเป็น rare item อ๋อมากๆนะครับสำหรับ Dragon Eye นะครับในโฉมประมาณนี้ แล้วดูภายในดิฮะอ่ะถอยมาห่างๆนี่ดูนะครับ เบาะนี่คือสวยจัด ดูนะครับนี่คือเบาะเดิมโรงงานนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ด้านหลังก็สวยนะครับนี่ โอเค ภายในจากที่ผมดูนะน่าจะมีสักเก้าสิบอยู่นะ นะครับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับแล้วดูคอนโซลนะครับไม่มีบวม มีวิทยุมาให้แบบนี้ ช่องแอร์อยู่ครบไม่มีแตกไม่มีหักนะครับหน้าจอขาวนะครับไมล์สองแสนโลนะครับสองแสนหน่อยๆประมาณนี้ นะครับกระจกปรับมองข้างไฟฟ้าอยู่ด้านนี้นะครับพวกระบบไฟฟ้าเดี๋ยวเราต้องมา test กันดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับถ้าใช้งานได้ปกติก็โอ้โหก็ไม่รู้จะไปติอะไรบนราคาเท่านี้จริงๆนะครับนี่ฮะ ตะเข็บล่างชายล่างสวยนะครับซอกสวยนะครับโอเคครับ แต่ก็ไม่แย่นะครับเนื้อสีดูนะครับไม่มีไฮไลท์ สีสันโอเคแอบมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะครับทางด้านหน้าก็โอเคฮะกระจังโอเคครับ กันชน อ่าเป๊ะอยู่นะ อาจจะมีสีถลอกบ้างนะครับมีรอยสะเก็ดหินโดนบ้างนี่ครับ แต่มันก็ยังดีนะครับมันการันตีความเดิมนะฮะเดี๋ยวดูห้องเครื่องนิดนึง นี่ครับทางด้านห้องเครื่องก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากนี้ก่อนเลยครับ นี่คือเพจเดิมโรงงานนะครับเนี่ย อ่าฮะเพจเดิมโรงงานคานเดิมโรงงานนะครับเม็ดเชื่อมเดิมโรงงาน น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตแก้ม นะครับการันตีไม่เคยโดนชนนะไม่มีตำหนิแบบชนหนักมานะครับ ซุ้มซอกเดิมนะครับ ตะเข็บได้เดิม นี่ครับ โอเคครับน็อตเดิมหมดเลยอะดูทีครับ นะ นี่ฮะ เครื่องนะครับจากที่ดูรถจอดนานนะเห็นเจ้าของแจ้งนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานส่วนใหญ่จะใช้อีกคันหนึ่งว่างั้น อืมถ้าสตาร์ทติดขับได้ก็โอเคแล้วครับเพราะจอดนาน ภายนอกภายในซุ้มซอกห้องเครื่องนะครับอ่าแม็กยางช่วงล่างแชสซีต่างๆเนี่ยถือว่า อ่าค่อนข้างสวยละสำหรับ Dragon Eye คันนี้ที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับนะครับแต่มาสรุปกันนะครับว่าเจ้า Dragon Eye คันนี้นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ เนี่ยมันคุ้มไหมนะครับกับราคา เก้าหมื่น ถ้วนๆครับ
แต่ผมรอแอร์ก่อนผมไม่รู้ว่าแอร์เย็นไหมนะครับเพราะว่ารถเขาจอดนานจริงๆนะฮะเนี่ย แล้วก็ตากแดดด้วย โอเคครับเริ่มเย็นละ อ่ะโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรแอร์เย็นใช้ได้ปกติปลอดภัยแล้วหนึ่ง มาดูไฟฟ้าทางด้านนี้นิดนึงนะครับปรับมองข้างกระจกผมลอง โอเคซ้ายไอ้ขวาใช้ได้ ซ้ายโอเคอ๋อปลอดภัยใช้ได้อ่ะทีนี้มาดูนี่
แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ครับใช้ได้โอเค ด้านนู้นโอเคใช้ได้อ่ะ หมดปัญหานะครับกระจกไฟฟ้าทุกอย่างปรับได้หมดก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ ดราก้อนอายนะครับที่เคยรีวิวหลายๆคันที่ผ่านมานะ ผมว่าคันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ใกล้เคียงคำว่าแบบเดิมโรงงานมากๆเลยครับ บูทเกียร์แน่นตึ๊บเลยนะ แอร์เย็นช่วงล่างตึงนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับจากการที่ขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกคลัตช์เกียร์นะครับอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์นะครับก็ปกติพร้อมใช้หมดเลยและที่สำคัญนะผมแอบสอบถามนะครับกับทางเจ้าของเมื่อสักครู่นี้นะครับบนราคา เก้าหมื่น ถ้วนๆเนี่ย มีอีกไหมลดได้อีกไหม <laughs> คือจริงๆก็ยากอยู่นะครับที่เจ้าของก็จะลงราคาให้แบบไปอีกนะเพราะว่าถ้าถามผมส่วนตัวนะบนสภาพประมาณนี้ราคาแค่ เก้าหมื่น นะครับดราก้อนอายนะเป๊ะๆแบบนี้นะปีศูนย์สองปีสุดท้ายด้วยนะครับก็ถือว่าถูกแล้วนะถ้าได้ส่วนลดอีกสักนิดสักหน่อยอย่างเช่นแบบค่าน้ำมันอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะ น่าจะพอไหวนะน่าจะได้แหละแต่ก็อย่างที่บอกนะครับก็ต้องลองมาคุยกับทางเจ้าของเขาอีกทีหนึ่งส่วนตัวผมเนี่ย อย่างนี้ก่อนก็คือจากที่ลองขับเนี่ยผมว่าเป๊ะใครที่ถามกับผมมานะครับว่าคันเนี้ยราคามันได้แล้วสภาพมันเป็นยังไงประมาณนี้นะครับที่ถามกันเข้ามาผมบอกตรงนี้เลยนะครับขับโคตรดีมีความใกล้เคียงรถเดิมโรงงานมากๆนะครับคลัตช์อาจจะแข็งไปนิดนึงนะส่วนตัวผมนะครับ ประมาณนั้นแต่เบรกดีนะเบรก จับดีมากๆนะครับไม่มีกินซ้ายกินขวาด้วยนะครับพวงมาลัยตึงๆช่วงล่างดีอยู่นะครับแชสซีก็สวยนะครับที่สำคัญไฟฟ้านะครับในตัวรถใช้ได้หมดเลยไม่ต้องไปกังวลใดๆนะครับดังนั้นใครนะครับที่สนใจคันนี้นะครับการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อได้แน่นอนบนราคา เก้าหมื่น ถ้วนๆครับ